สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เช้านี้ยายส้มกะสิหดน้ำต้นไม้มงคลก่อนเนาะ เพราะว่ายายส้มเป็นคนมักต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆ ก่อนนั้นบ่เห็นเนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะ หดน้ำต้นไม้ก่อนเด้อ พุ้นต้นไม้หลายๆ ต้นไม้มงคล ป่าน้อยกำลังสิแตก หดน้ำก่อนพี่น้อง มันฝนบ่ตก ก่อนทำงาน แต่เช้าเท่าสวย จักเฮ็ดหยังอยู่ มัวลงคลิปลงนั่นลงนี่ ถ่ายนู่นนี่นั่นอยู่ ถ่ายคลิปลงคลิป ตื่นเช้ามา บ่ได้มีเวลาไป เข้าในบ้านก็ไปซื้อแนวกิน ซื้อๆๆ แล้วก็ฟ้าวออกมา น้ำฝนฮองไว้ ไว้ถ้าหด ฝนไม่ตกเราก็ต้องรดเองนะจ๊ะ ว่านเสน่ห์จันทร์แดงนี่ อุ้ย งามงาม กำลังงามเลย ว่างหั้นบ่ทันเอาผ้าสแลมมามุงมันนั่น มันสิตุยแล้ว มันเหลืองแล้ว มันสิตุยแล้ว บัดนี้เอาผ้าสแลมมามุง อ่างปลาอ่างบัวก็คือกัน เอาผ้าสแลมมามุง ต้นไม้ก็จั่งค่อยเขียวคืนมา เขาก็ถูกแดดบ้าง ไม่ถูกแดดบ้าง เป็นร่มรำไรรำไรเนี่ย ต้นไม้มันชอบเนาะ ต้นไม้มงคล พี่น้องผู้ใดรู้เรื่องการเพาะบัวปลูกบัวนี่ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงาม ใส่ปุ๋ยบ่ หดน้ำต้นไม้จักหน่อย แล้วก็สิไปนั่งเย็บผ้า หญ้าก็งามเร็วเร็วเนาะ มันหน้าฝนเนาะ ทางพุ้นก็มีเด้ นี่ทางนี้ แม่นางกวัก แม่นางกวักแล้วก็ว่านงาช้างเนี่ย ทางนี้มันถืกฝนอยู่ บ่เหี่ยวบ่หยัง ยายส้มเป็นคนชอบต้นไม้เด้อพี่น้อง คันผู้ใดมายามก็บ่ต้องเอาแนวหยังยากดอก เอาต้นไม้มายามก็ได้ พอแล้ว หดส่ำนี้ล่ะ ยายส้มจะไปทำงานแล้ว <laughs> ยายส้มจะไปทำงานแล้วเด้อ <laughs> หดส่ำนี่ล่ะ หดต้นไม้บ่หดหลายดอก เนี่ย บัวมันบ่งามแหมพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด บัวไม่สวยอะ เดี๋ยวนะ นี่ มันบ่แผ่ มันแผ่อยู่ แต่ว่ามันเป็นกิ่งน้อย อันนี้เศรษฐีเก้าชั้นนะทุกคน งามงามเนี่ย เศรษฐีเก้าชั้นพู้นเด้ ยายส้มสิได้เป็นเศรษฐีเก้าชั้นพู้นเด้ <laughs> เนี่ย มันบ่แผ่นี่ มันเป็นนั่นนะ เป็นง่าน้อยๆ แหมนี่แหมพี่น้องเนี่ย เป็นง่าน้อยๆ มันบ่แผ่นี่ เราต้องเอาออกจากกระถางหรือเปล่า เนาะ เนี่ยมันไม่สวยเลย มันเป็น มันเป็นนี่แหม มันเป็นง่าตุยง่าเน่าแหมพี่น้องเนี่ย ผู้ใดมีเคล็ดลับเลี้ยงบัวบอกแหน่นี่ มันเป็นจั่งซี้ มันเป็นจั่งซี้อะ เฮาก็ต้องเด็ดออก เฮาก็ต้องเด็ดออกเด้พี่น้อง มันไม่สวยอะ เนี่ย มันตุยไปเลยเนี่ย เออ แปลกเหมือนกัน แล้วทีเฮาต้องสิเอาออกจากกระถางเนาะ เอาออกจากถางแล้วก็ไปเอาดินขี้ตมมาใส่ ใช่ไหม เราจะต้องไปหาดินขี้ตมโคลนตามไฮ่นามาใส่เด้เนาะ เนี่ย มันบ่งามเด้แม่พี่น้อง เนี่ย มันเป็นอันน้อยๆ แล้วนี่แหม เป็นฮาก เป็นก้านน้อยๆ แล้วไม่สวยเลย ดูสิ ดูสิ เดี๋ยวต้องไปดูในบ้านแดงแล้ววิธีปลูกบัวทำยังไงให้มันงามเนาะ เอาส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ยายส้มสิไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ นะจ๊ะ <laughs> ส่ำนี่ล่ะ ไปเฮ็ดงานก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคน ทำงานแล้ว ได้เวลานะจ๊ะ โอ้ย ลืมขอบคุณเอฟซี ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาชมนะจ๊ะ เอาถอยไปไกลๆ สิได้เห็นรูปร่างหน้าตายายสมว่าเป็นผู้จั่งใด เป็นผู้เตี้ย ผู้ต่ำ ผู้แหล่ ผู้ขาว ผู้ดำเนาะ <laughs> เป็นคนกะเลิง <laughs> ยายสมเป็นคนกะเลิงเนาะ อันบ่เต็มบาตรปานใด ขาดอยู่สลึงหนึ่งนี่ล่ะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ หยิบผ้าก่อนบัดนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า เฮ็ดงานแล้ว